สวัสดีค่ะ Tik_Mortiddin นะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาทำเครื่องดื่มชาหมักที่เรียกว่า combucha เป็นเครื่องดื่มที่มีโปรไบโอติกที่ดื่มแล้วดีต่อสุขภาพทำให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะ ติ๊กจะเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ จากคนที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วเราก็ไม่มีหัวเชื้อ หัวเชื้อเนี่ยเราจะสั่งมาทางออนไลน์นะคะ ก็มีชื่อเรียกว่า SCOBY ค่ะ เจ้าแผ่นกลมๆคล้ายๆวุ้นเนี่ยเขามีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแบคทีเรีย แล้วก็ยีสต์นะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ วิธีการหมักที่ติ๊กจะสาธิตในวันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการหมักที่เรียกว่า first fermentation หรือว่าการหมักในขั้นตอนที่ 1 ก่อนที่เราจะได้น้ำชาหมักนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำเป็นน้ำอัดลมที่มีรสผลไม้ตามธรรมชาติ ซึ่งจะเป็นวิดีโอในตอนต่อไปค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีชาค่ะ ใช้ได้ทั้งชาดำ ชาอูหลง ชาแดง ชาเขียวค่ะ ในวันนี้ติ๊กก็จะใช้ชาปู่เอ้อนะคะ ที่เป็นชาในลักษณะซองค่ะ หรือว่าจะใช้ชาแบบชาเต็มใบก็ได้เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราต้มน้ำร้อนให้เดือดค่ะ แล้วก็แช่ชาไว้ 10 นาทีนะคะ สูตรในการทำ combucha ในวันนี้นะคะ จะเป็นสูตร 1 ลิตรค่ะ เราก็จะใช้ชา 1 ซองนะคะ หรือว่าเราใช้ใบชา 4 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายเราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ 100 กรัม ในส่วนที่เป็นหัวเชื้อค่ะ ติ๊กจะใช้ส่วนของเหลวนะคะ ปริมาณ 100 มิลลิลิตรค่ะ ส่วนที่เหลือนะติ๊กก็จะเก็บไว้ในโหลนะคะ พร้อมกับชิ้น SCOBY เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปค่ะ ตัวโหลที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นโหลแก้วค่ะ ให้ต้มฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนติ๊กในวันนี้ติ๊กไม่ได้ต้มนะคะ ก็จะใช้น้ำร้อนเดือดๆนะคะ ใส่ลงไปเลย 1 ลิตรค่ะ แล้วพยายามเอียงโหลให้น้ำร้อนมันกลิ้งให้ทั่วภายในโหลค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเติมน้ำตาลทรายแดงที่เราชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้ว 100 กรัมนะคะ ใส่ลงไปในโหลแล้วก็ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลละลายทั่ว ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะกับน้ำนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำชาลงไปในโหลค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนใครที่ใช้ใบชาค่ะ เราก็จะต้องใช้ตะแกรงนะคะ ในการกรองเอาแต่น้ำชาลงไปเท่านั้น เราจะไม่ใส่ใบชาลงไปค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะตั้งพักโหลทิ้งไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะเติมหัวเชื้อลงไปนะคะ หัวเชื้อเนี้ยเราสามารถใช้วิศวะกะได้เลยนะคะ ก็ประมาณ 100 ml เกินได้ไม่มีปัญหาค่ะ ในส่วนที่เหลือค่ะ ติ๊กใช้ไม่หมด ติ๊กใส่โหลนะคะ แล้วติ๊กก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการปิดปากโหลด้วยผ้าที่มีรูระบายอากาศค่ะ การหมัก combucha เนี่ยเป็นการหมักที่ต้องใช้อากาศนะคะ ติ๊กใช้เป็นผ้าคอตตอนแล้วก็ใช้เชือกผูกค่ะ ถ้าใครไม่มีผ้าคอตตอนนะคะ ก็ใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นติ๊กก็จะนำโหลค่ะ ไปวางในที่ที่เงียบสงบปลอดภัยห่างไกลจากมดนะคะ มันมีโหลหนึ่งค่ะ ที่โดนมดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงค่ะ ผ่านมา 5 วันค่ะ กลับมาดูที่โหลที่เราตั้งไว้นะคะ ก็จะพบว่าเริ่มมีชั้น SCOBY เริ่มฟอร์มตัวขึ้นแล้วที่บริเวณผิวหน้าของของเหลวค่ะ เป็นชั้นบางๆนะคะ ยิ่งเราทิ้งไว้นานค่ะ มันก็จะยิ่งสร้างตัวหนาขึ้นหนาขึ้นนะคะ พอผ่านพ้นจากวันที่ 5 นี้ไปนะคะ ติ๊กก็ไม่อยู่บ้านนานเลย 3 อาทิตย์กว่าค่ะ จนผ่านไปประมาณ 1 เดือนนะคะ ติ๊กก็มาเปิดดูโหลอีกทีนึง ปรากฏว่าชั้น SCOBY เนี่ยหนามากเลยนะคะ แล้ววิดีโอต่อไปค่ะ ติ๊กก็จะนำเจ้าน้ำ combucha นะคะนำไปหมักในขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เพื่อทำให้เป็นน้ำอัดลมรสผลไม้ ติ๊กทำหลายรสเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็รับชมได้ในวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับการหมักในขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เราหมักแค่ประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้นก็สามารถนำไปทำน้ำอัดลมรสผลไม้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานนะคะ ก็ยังใช้ได้ค่ะ ไม่ใช่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าน้ำตาลที่อยู่ในโหลหมักอะค่ะ ก็จะถูกเจ้าแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์กินไปเป็นอาหารค่ะ แล้วก็จะเกิดรสเปรี้ยวขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นนะคะ หากว่าเราทิ้งไว้นานมาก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 เลยค่ะ มันก็จะกลายเป็น vinegar ในที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา วันนี้ติ๊กลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ